สวัสดีครับ วันนี้มาดู หมูหมูเบิร์กเชียร์ของฟาร์มหมูดำเมืองช้าง อำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ครับฟาร์มหมูดำเมืองช้างก็ มีสายพันธุ์เบิร์กเชียร์ที่เป็นคุโรบุตะสายพันธุ์ญี่ปุ่น ครับที่เป็นหมูดำสายพันธุ์ต่างประเทศที่ได้ผสมเทียมมา ครับครับนี่ครับ เลี้ยงแบบคอกดินอยู่แบบ ปอนๆครับมาดูกัน ครับ นี่น่าจะสามสิบโลอัพครับ นี่ดื้อครับทนทนทนเชื่องครับเชื่อง เชื่อง เชื่องเชื่อง เนี่ยเหลือสี่ตัว ทำไมอ่ะป้ออยู่ละนะฮะไอ้เพื่อน กินอ่า อาหารครับ สี่ตัวครับก็จะมีตัวผู้หนึ่งตัวเมียสามไว้พัฒนาต่อครับ ก็จะมีตัวขนยาวสองตัวขนสั้นสองตัว ครับ หมูเบิร์กเชียร์ที่เลี้ยงง่ายเน้นเลี้ยงง่ายเหมือนหมูป่าแต่แข็งแรงเหมือนหมูป่ากินอาหารลดต้นทุนครับผม ครับที่เหลือที่เหลือไว้ พัฒนาครับเพราะแบ่งไป ส่วนหนึ่งแล้วก็เหลือไว้พัฒนาต่ออีก ส่วนหนึ่งครับหมูดำ เบิร์กเชียร์ ครับฝากกดติดตามทางช่อง YouTube ด้วยนะครับเพราะผมมีสิ่งดีๆผมก็จะทำลง YouTube เพื่อเป็นแนวทางเป็นแบบเป็นตัวไว้ไว้เป็นดูเป็นตัวอย่างเนาะ ไว้ไปปรับใช้เอาใน ในการทำเกษตรเกษตรผสมผสาน ครับผม ผมก็คือจะอ่าอะไรดีๆก็ทำลงเนาะครับก็ฝากกดติดตามผม Monchai Style ทำเป็นเจ้าของช่อง YouTube และก็ทำเกษตรผสมผสานทำลงไว้ เพื่อให้คนได้ดูเป็นแบบอย่างเนาะครับผมเผื่อนำไปปฏิบัติใช้ครับผม ขอบคุณ ครับฟาร์มหมูดำเมืองช้างขอบคุณครับ